สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Nope เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฟาร์มเลี้ยงม้าในเมืองอันห่างไกล ที่นั่นมีบางอย่างอยู่บนท้องฟ้า พอมันปรากฏตัวจะทำให้ไฟฟ้าดับ พายุลมแรงโหมกระหน่ำทำลายบ้านเรือน พวกชาวบ้านและนักข่าวท้องถิ่น พยายามจะถ่ายภาพสิ่งนี้ให้ได้ พวกเขาคิดว่าสิ่งนี้คือยานบินของพวกต่างดาว แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่บ้านกลางทุ่งที่ทำกิจการฟาร์มม้าในเมืองอันแห้งแล้งและห่างไกล ฟาร์มนี้เลี้ยงม้าเอาไว้เพื่อนำไปแสดงในหนังฮอลลีวูด โดยมีโอทิสเจ้าของฟาร์มคอยฝึกม้าอยู่ตลอดเวลา โอทิสนั้นมีลูกอยู่2คนนะครับ คนโตมีชื่อว่าโอเจเป็นลูกชาย เขากำลังเดินกลับบ้านแล้วก็โทรหาน้องสาวไปด้วย ขณะนั้นเองก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้น ทั้งสองพี่น้องเงยมองท้องฟ้า มันมีวัตถุประหลาดตกลงมา โดยที่พวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ และสิ่งนั้นมันทำให้พ่อของโอเจได้รับบาดเจ็บร่วงตกลงมาจากหลังม้าในเวลาเพียงเสี้ยววินาที โอเจขับรถพาพ่อไปโรงพยาบาล แต่ว่ามันก็สายเกินไป พ่อของเขาได้ตายแล้ว โดยมีวัตถุขนาดเท่าเหรียญบาทพุ่งทะลุผ่านดวงตา เข้าไปถึงก้านสมอง เขากลับบ้านก่อนจะสังเกตเห็นว่าที่ตัวม้าเองก็มีกุญแจทิ่มติดอยู่ และมันก็เป็นสิ่งที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเหมือนกัน แต่ทุกคนกลับบอกว่าของพวกนี้มันตกลงมาจากเครื่องบิน แต่โอเจไม่ได้คิดแบบนั้นเลยแล้ว6เดือนหลังจากที่พ่อตายไป โอเจก็พามาที่ชื่อว่าเจ้าลักกี้มาเข้าฉากในสตูดิโอถ่ายหนัง เขารู้สึกประหม่าและไม่เก่งในการพูดต่อหน้าคนมากมาย โชคดีที่เอ็มน้องสาวของเขามาถึงพอดี เธอ present เรื่องฟาร์มม้าและชี้แจงมาตรการความปลอดภัย ก่อนที่เธอจะเดินออกไปและให้โอเจรับหน้าที่ต่อ เขาอยากจะให้ม้าพักผ่อนก่อนจะเข้าฉากจริง แต่ทีมงานก็ไม่ฟังนะครับเร่งจะถ่ายทันที แถมยังเอากระจกมาส่องม้าทำให้มันตกใจ จนมันดีดขาหลังอย่างรุนแรง สุดท้ายโอเจก็ชวดงานนี้จนได้ จากนั้นสองพี่น้องก็พาเจ้าลักกี้มาที่สวนสนุกที่มีธีมเป็นเมืองคาวบอยย้อนยุค เพื่อเอาม้ามาขาย และตั้งแต่ที่พ่อตายไปโอเจก็ได้ขายม้าไปเป็น10ตัวแล้ว เนื่องจากกิจการที่ฟาร์มกำลังล่อแร่และที่สวนสนุกนี้ก็มีบ่อน้ำติดกล้องโพลารอยด์เอาไว้ด้วยนะครับเราต้องชะโงกหน้าลงไปแล้วมันจะถ่ายภาพมุมเสย เอ็มนั้นไม่รู้ว่ามีกล้องซ่อนอยู่ พอเธอชะโงกไปดูที่ก้นบ่อตอนที่เด็กๆกดชัตเตอร์พอดี มันก็เลยกลายเป็นการขโมยถ่ายภาพของเอ็มจากพวกเด็กๆไปซะอย่างนั้น สักพักโอเจกับเอ็มก็ได้พบกับเจ้าของสวนสนุก เขาเคยเป็นดาราเด็กที่โด่งดัง มีฉายาว่าจูบ เอ็มนั้นสนใจมาก เธอเดินดูไปทั่วห้อง จนมาเจอกับโปสเตอร์ลิงที่แสดงในเรื่องกอร์ดี้โฮม จูบมีชื่อเสียงโด่งดังก็เพราะแสดงหนังเรื่องนี้ด้วย และเขาก็ได้ทำพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับสิ่งของในหนังเอาไว้ เพื่อให้คนจ่ายเงินเข้ามาชม เพราะหนังเรื่องนี้มันเคยเกิดเรื่องสยองขวัญจนเป็นข่าวใหญ่มาก่อนทำให้ผู้คนรู้สึกสนใจกันมาก และเรื่องสยองที่ว่าก็คือเจ้ากอร์ดี้ลิงที่เข้าฉากในหนังเกิดคลั่งขึ้นมา แล้วก็ได้ไล่อาละวาดทำร้ายผู้คนในกองถ่าย จูบรอดมาได้เพราะแอบหลบอยู่ใต้โต๊ะ และพอทั้งสองพี่น้องกลับมาถึงบ้าน โอเจเล่าให้ฟังว่าจูบเสนอจะซื้อไร่ของเราด้วย แต่เขายังไม่ยอมขาย สองพี่น้องนั่งดื่มด้วยกัน เอ็มเห็นเจ้าโกดม้าอีกตัวหนึ่งไปยืนอยู่ในสนามซ้อมได้ยังไงไม่รู้ โอเจก็เลยเดินออกไปตาม ในตอนนั้นเองก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นอีกแล้ว นั่นเลยทำให้เจ้าโกดวิ่งเตลิดออกไปโดยไร้สาเหตุ โอเจรีบขับรถตามหา จนมาหยุดในที่แห่งหนึ่ง ไกลออกไปมีแสงไฟของบ้านเรือน เขาเห็นวัตถุแปลกประหลาดบนท้องฟ้า เคลื่อนผ่านไปด้วยความรวดเร็ว โอเจก็เลยรีบขับรถกลับมาบ้านเพื่อมาเปิดกล้องวงจรปิดดู มันมีจังหวะที่ไฟตก ซึ่งก็เป็นตอนที่เขาเห็นวัตถุแปลกประหลาดนั้นพอดี กล้องก็เลยจับภาพไว้ไม่ได้ เขาก็เลยเปิดใจคุยกับน้องสาว ว่าเขาไม่เคยเชื่อที่หมอพูดเลย ว่าพ่อตายเพราะสิ่งที่ร่วงมาจากเครื่องบิน เพราะในวันนั้นเขาเห็นบางสิ่งที่ใหญ่มากอยู่บนท้องฟ้า มันไวเกินกว่าจะมองเห็นได้ทัน และก็เงียบเกินกว่าจะเป็นเครื่องบินได้ เอ็มเข้าใจทันทีว่าพี่ชายของเธอนั้นหมายถึง UFO เอ็มก็เลยได้ไอเดียขึ้นมานะครับว่าพวกเราน่าจะถ่ายภาพสิ่งนั้นเพื่อเอาไปขาย ทั้งสองก็เลยตกลงกันไปซื้อกล้องและอุปกรณ์มากมายแองเจิลหนุ่มแคชเชียร์เจ้าของร้านก็เป็นพวกบ้าคลั่ง UFO พอคุยกันได้สักพักก็เกิดถูกคอกันแองเจิลก็เลยมาติดตั้งกล้องให้ที่บ้านด้วย จากนั้นแองเจิลก็เริ่มไล่ทฤษฎีเรื่องเอเลี่ยนให้โอเจฟัง พอดีกับที่เอ็มเรียกให้ไปช่วยขนรูปปั้นม้า ปกติมันจะเอาไว้ฝึกม้านะครับ เธอได้แอบไปขนมาจากสวนสนุกของจูบเอ็มคิดว่าจะเอารูปปั้นม้าพวกนี้มาล่อวัตถุประหลาดบนฟ้า ที่เธอเชื่อว่าเป็นยานของพวกเอเลี่ยน พอตกกลางคืนโอเจก็เตรียมอุปกรณ์ เขาได้ยินเสียงแปลกๆในโรงม้าก็เลยเดินออกไปดู พอเขาเปิดไฟเสียงเหมือนจะหายไป แต่พอเดินออกมาไฟก็ดันติดขึ้นมาเอง เขาเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวไปมา เขาก็เลยรีบถอยมาแล้วก็ถือกล้องบันทึกภาพไปด้วย สิ่งนั้นมันมีหัวคล้ายมนุษย์ต่างดาว โอเจตกใจก็เลยต่อยไปหนึ่งหมัด กลายเป็นว่าไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะครับ แต่กลับเป็นเด็กๆที่สวนสนุกมาก่อกวน เล่นเอาใจหายใจคว่ำไปหมด เด็กพวกนั้นได้ปล่อยเจ้าโคลเวอร์หมาอีกตัวหนึ่งของเขาออกไป โอเจก็เลยต้องเดินไปตามมันกลับมา ต่อมาแองเจิลก็โทรเข้ามาบอกกับเอ็มว่ากล้องตัวแรกน่ะมีแมลงเกาะอยู่ และกล้องตัวที่2มันเสียเพราะว่ามีเอเลี่ยนอยู่ในรัศมี เธอต้องรีบขึ้นไปเอาแมลงออก ไม่งั้นมันจะจับภาพอะไรไม่ได้เลย ทางด้านโอเจเขากำลังพาเจ้าโคลเวอร์เดินกลับมา แต่มันก็ดันตกใจอะไรบางอย่างแล้วก็วิ่งเตลิดไปอีก ขณะนั้นเอง ตรงจุดที่รูปปั้นม้าที่ตั้งล่อเอาไว้ มันก็ได้มีฝุ่นตลบอบอวนฟุ้งไปหมด พวกม้าปลอมถูกดูดขึ้นไปบนท้องฟ้าท่ามกลางพายุ เอ็มบอกว่าเจ้าสิ่งแปลกประหลาดนั้นมันอยู่ในเมฆ แล้วเจ้าสิ่งนั้นก็ได้วิ่งไล่ตามโอเจที่วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเข้ามาในโรงนา ส่วนเอ็มน้องสาวของเขาก็ปีนไปเอาแมลงออกจากกล้องบนหลังคาแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จขณะที่ม้าก็วิ่งไม่ยอมหยุดแล้วจานบินก็ได้ลอยตามม้ามาแล้วมันก็ได้ดูดม้าขึ้นไปในพริบตาสักพักทุกอย่างก็กลับมาอยู่ในความสงบไฟทั้งบ้านกลับมาสว่างเอ็มจะให้พี่ชายเก็บของหนีไปจากที่นี่แต่เขาก็ไม่ยอมไปเช้าวันต่อมาโอเจดูแลม้าตามปกติเอ็มก็ได้โทรหาแอนเลอร์เขาเป็นช่างภาพฝีมือดีที่ถ่ายภาพสัตว์ป่าเป็นส่วนมากเธอเสนอให้เขามาจับภาพในช็อตที่เป็นไปไม่ได้เขารู้ว่ามันคืออะไรแต่ก็ไม่ยอมมาช่วยเพราะคิดว่าเธอเพ้อฝันมากเกินไปต่อมาแองเจิลก็ขับรถมาที่บ้านแล้วก็จ้องมองกลุ่มเมฆที่ลอยนิ่งเขาย้อนภาพในกล้องให้สองพี่น้องดูว่ามีก้อนเมฆก้อนหนึ่งมันลอยอยู่นิ่งๆไม่เคยขยับเลยโอเจก็นั่งมองมันมา6 เดือนแล้วเหมือนกันตั้งแต่วันที่พ่อได้ตายไปเขาคิดว่าบางทีมันอาจไม่ใช่จานบินเพราะว่ามันไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยแล้วหนังก็ได้พาย้อนกลับไปในอดีตในปี 1998 นะครับในกองถ่ายละครเรื่องโกดี้โฮมจูบในวัยเด็กแสดงเป็นเด็กชายที่มีลิงเข้าฉากด้วยและเหตุการณ์สยองที่เขาเคยเล่าให้โอเจกับเอ็มฟังมันก็ได้เกิดขึ้นรวดเร็วมากเจ้าลิงกอดี้เกิดคลั่งขึ้นมาเที่ยวไล่ฆ่าคนในกองถ่ายผู้คนต้องวิ่งหนีตายหัวซุกหัวซุนแต่พอมันมาเจอกับจูบที่หลบอยู่ใต้โต๊ะมันกลับไม่ทำอะไรเขาเลยมันยื่นหมัดออกไปหวังจะให้จูบชนหมัดด้วยขณะที่จูบยื่นมือออกไปนั่นเองเจ้ากอดี้ก็โดนยิงตายต่อหน้าต่อตาเขาแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแต่จูไม่เคยลืมเหตุการณ์นั้นแถมยังพลิกเอามาทำมาหากินได้อีกต่างหากกลับมาที่ปัจจุบันแองเจิลมาคลุมกล้องเอาไว้เพราะพายุกำลังจะมาโอเจเห็นใบปลิวเรื่องการแสดงโชว์ที่สวนสนุกของจูบการแสดงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ UFO และเอเลี่ยนโดยเอาม้าออกมาล่อเหมือนกันเขาก็เลยตัดสินใจจะไปเอาตัวเจ้าลักกี้กลับคืนมาแล้วพอการแสดงได้เริ่มขึ้นจูบไม่รู้เลยว่าเขาก็กำลังกลายเป็นเป้านิ่งให้สิ่งแปลกประหลาดที่หลบซ่อนอยู่โผล่ออกมาโจมตีจูบเปิดการแสดงไปได้ไม่เท่าไหร่ก็มีเสียงดังขึ้นจากบนท้องฟ้าทุกคนเงยหน้ามองพร้อมกันตอนแรกผู้ชมคิดว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ทำขึ้นเพื่อให้สมจริงแต่พอมันเริ่มดูดเอาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปทุกคนก็หมดโอกาสที่จะหลบหนีมีเสียงร้องกรีดตกใจเมื่อพวกเขาต้องมาติดอยู่ในบางสิ่งที่เหนียวหนืดเหมือนปากของสัตว์ประหลาดแล้วพอโอเจมาถึงสวนสนุกนะครับก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้วทุกอย่างพังล้มระเนระนาดเขารู้ว่าต้องเป็นฝีมือของเจ้าสิ่งนั้นแน่ๆเขาพยายามเรียกหาเจ้าลักกี้ขณะที่จานบินก็พุ่งเข้ามาหาโชคดีที่เขาล้มลงในเพิงไม้และสลบไปก็เลยรอดมาได้อย่างฉิวเฉียดพอฟื้นขึ้นมาโอเจก็รีบเอาเจ้าลักกี้ขึ้นรถและโทรไปหาน้องสาวเขาบอกว่ามันไม่ใช่ยาน UFO เพราะมันกินผู้คนได้ในเวลาเดียวกันแองเจิลก็กำลังขับรถกลับบ้านแต่รถก็ดันดับกระทันหันเพราะว่ามีเจ้าสิ่งแปลกประหลาดอยู่ในรัศมีเขาก็เลยวิ่งกลับมาในบ้านของเอ็มที่ไฟดับเหมือนกันเพราะเขารู้ว่าทุกครั้งที่ไฟฟ้าใช้งานไม่ได้มันคือเวลาที่บางสิ่งกำลังมาทั้งสองคนได้ยินเสียงดังแสบแก้วหูผสมกับเสียงกรีดร้องของผู้คนดังโหยหวนอยู่บนหลังคาบ้านเจ้าสัตว์ประหลาดปล่อยของที่มันย่อยไม่ได้ออกมา มีทั้งเศษเหรียญเงิน ป้ายโลหะ เศษชิ้นส่วนมากมาย และก็เลือดของผู้คนที่กำลังชโลมบ้านหลังนี้จนเป็นสีแดง ทางด้านโอเจนะครับเขาจอดรถห่างจากบ้านเล็กน้อยเลือกที่จะนั่งสงบสติอารมณ์และไม่ยอมมองดูสิ่งแปลกประหลาดนั้นเขาเกือบตายเพราะว่ามันคายรูปปั้นม้าตกลงมาทะลุกระจกพอทุกอย่างสงบลงไฟฟ้าก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งตอนเช้าโอเจก็ขับรถกลับมาที่บ้านซึ่งตอนนี้มันเละเทะไปหมดเขาลงจากรถของตัวเองแล้วเดินไปที่รถของแองเจิลและเปิดประตูรอให้ทั้งสองคนรีบขึ้นมาจากนั้นพวกเขาก็ขับรถหนีมาที่ห้องของแองเจิลมีรายงานข่าวว่าผู้คนในสวนสนุกหายไปอย่างเป็นปริศนาและแอนเลอร์ช่างภาพคนเก่งที่นั่งดูข่าวอยู่ก็เริ่มสนใจเรื่องนี้ขึ้นมาทันทีโอเจคิดว่าสัตว์ประหลาดจะไม่กินพวกเราถ้าเราไม่ได้มองมันเขาคิดว่าจะต้องเอาเจ้าม้าลักกี้ล่อมันออกมาแล้วพอกลับมาถึงบ้านแอนเลอร์ก็ขับรถมารอเขาอยู่แล้วเขาบอกว่าจะช่วยถ่ายภาพมันให้ได้โอเจก็บอกว่าถ้ามันหิวมันจะออกมาหาอาหารกินและพวกเขาก็ตั้งชื่อเจ้าสิ่งนี้ว่าจีนแจ็คเก็ตจากนั้นทั้ง4คนก็วางแผนวางตำแหน่งที่จะล่อเจ้าจีนแจ็คเก็ตออกมาและตำแหน่งที่จะตั้งกล้องไว้ด้วยโอเจรู้จักมันดีเพราะว่ามันคือสัตว์เขาอยู่กับสัตว์มาทั้งชีวิตเขาเปรียบเทียบว่าถ้าห้ามใส่สีแดงเพื่อล่อกระทิงห้ามหันหลังให้หมีและกับเจ้าจีนแจ็คเก็ตเนี่ยก็อย่ามองหน้ามันนอกจากอยากจะให้มันสนใจเราเท่านั้นจากนั้นพวกเขาก็ใช้หุ่นลมหลากสีพ่วงกับแบตเตอรี่เพื่อเป่าลมแล้วก็เอามาตั้งไว้เต็มฟาร์มโอเจใส่เสื้อสีส้มโดดเด่นควบม้าออกไปขณะที่แอนเลอร์ก็รีบเก็บภาพโดยใช้กล้องฟิล์มส่วนแองเจิลก็คอยดูภาพจากกล้องดิจิตอลตอนนั้นเองก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาตามทางนะครับเอ็มรีบออกมาถามว่ามาทำอะไรแถวนี้ชายคนนั้นเป็นคนจากช่องโทรทัศน์มาเพื่อถ่ายก้อนเมฆก้อนนั้นและตามสืบเรื่องของจูบเอ็มก็เลยเตือนเขาว่าอย่าขับตรงไปแต่เขาก็ไม่ฟังเธอเลยไม่นานเกินรอเจ้าจีนแจ็คเก็ตก็ปรากฏตัวออกมาและรถของชายคนนั้นก็เป็นรถไฟฟ้านะครับเขาขับไปได้ไม่ไกลรถก็คว่ำจนคนขับล้มกระเด็นโอเจควบม้าจะเข้าไปช่วยชายคนนั้นห่วงแต่กล้องนะครับอยากจะเก็บภาพให้ได้แต่เจ้าจีนแจ็คเก็ตก็ดูดเขาขึ้นไปทันทีโอเจรีบควบม้าหนีมันลอยมาอยู่เหนือหัวของเขาแต่โอเจก็ก้มหน้าไม่ยอมมองมันและมันก็ได้ผลนะครับเจ้าสัตว์ประหลาดไม่ทำอะไรเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเขาคิดแผนจะล่อมันให้เข้ามาใกล้กับกล้องของแอนเลอร์มากขึ้นเขาก็เลยปล่อยผ้าสีออกมามันกลัวสีฉูดฉาดแบบนั้นก็เลยลอยหนีไปอย่างไม่น่าเชื่อแอนเลอร์ก็บันทึกภาพไว้ได้แล้วด้วยแต่ว่าถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่พอใจและรู้ว่าถ้ารออีกหน่อยเขาจะต้องได้ภาพที่แสน perfect แน่นอนตามประสาคนคลั่งไคล้ในงานของตัวเองแอนเลอร์ก็เลยแบกกล้องเดินขึ้นไปบนเนินเขาคนเดียวเขาไม่ยอมหาที่กำบังใดๆก็เท่ากับเป็นเป้านิ่งส่วนกล้องดิจิตอลที่แองเจิลเฝ้าดูเกือบทุกตัวก็ดับหมดแล้วไม่นานจากนั้นเจ้าจีนแจ็คเก็ตก็บินเข้ามาดูดกลืนแอนเลอร์เข้าไปพร้อมกับกล้องฟิล์มที่บันทึกฉากเด็ดน่าสยดสยองเอาไว้ เกิดลมพายุหมุนอย่างรุนแรง พยายามดูดทุกอย่างรอบๆ แล้วก็คายสิ่งที่ย่อยไม่ได้ออกมา ทั้งแองเจิลและเอ็มถูกพัดปลิวไปคนละทิศละทาง แองเจิลนั้นกลิ้งไปหลายตลบ ตัวเขาถูกพันไปด้วยลวดหนาม แล้วมันก็บินเข้ามาดูดเขา ใครๆก็คิดว่าแองเจิลคงจะตายแน่ๆ แต่มันก็ได้คายเขาออกมา เพราะว่าย่อยลวดหนามที่พันติดตัวเขาไม่ได้ จากนั้นมันก็ได้กลายร่างเป็นสิ่งที่ใหญ่โตกว่าเก่า รูปร่างคล้ายแมงกะพรุนยักษ์ เอ็มก็ท่องเอาไว้ว่าอย่ามองมันเด็ดขาด เธอรีบเดินหนีไปเอามอเตอร์ไซค์เพื่อจะขับหนีออกไปจากที่นี่ แต่มอเตอร์ไซค์ก็สตาร์ทไม่ติด โอเจก็เลยต้องถ่วงเวลาให้น้องสาว เขาเงยหน้าเพื่อเรียกความสนใจจากเจ้าจีนแจ็คเก็ต พลางก็บังคับมาให้เดินถอยหลัง แล้วมันก็ได้ผลนะครับ เจ้าจีนแจ็คเก็ตลอยตามเข้ามาแล้วรีบอ้าปากออก พอมันลอยห่างออกไป ไฟฟ้าก็กลับมาใช้งานได้ เอ็มก็เลยสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้ เธอขับล่อมันมาที่สวนสนุก แล้วก็ได้ปล่อยบอลลูนยักษ์รูปคาวบอยขึ้นไปบนท้องฟ้า จากนั้นก็ใช้กล้องในบ่อน้ำที่เธอเคยถ่ายโดยบังเอิญตอนต้นเรื่องนะครับ จับภาพของสัตว์ประหลาดเอาไว้ได้ มันลอยตามบอลลูนและเขมือบเข้าไป เอ็มก็เลยได้ช็อตเด็ดภาพมันชัดเจนมาก พอมันกินบอลลูนพองๆเข้าไป แต่มันดันย่อยไม่ได้ บอลลูนก็เลยระเบิดกระจุย เจ้าสัตว์ร้ายก็เลยระเบิดตามไปด้วย นักข่าวรีบมารายงานข่าว ถึงยังไง เรื่องนี้ก็ดังไปทั่วโลกแน่ ทั้ง 3 คนคือผู้รอดชีวิตที่ได้เป็นพยานรู้เห็นและเสี่ยงอันตรายด้วยกัน แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้มีความลึกลับปนไซไฟและถึกขวัญที่ทำออกมาได้น่าสนใจและดูสนุกอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ก็ยังสอดแทรกประเด็นเรื่องความทะเยอทะยานของคน และการยึดมั่นกับอาชีพของตนจนยอมแลกด้วยชีวิต เช่นนักข่าวและช่างภาพที่ตายไป รวมถึงสิ่งที่สื่อสารกับผู้ชมอย่างตรงไปตรงมา และก็ใช้ได้ผลเสมอก็คือฮีโร่น่ะไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิเศษ ด้วยไหวพริบและความช่างสังเกตของโอเจบวกกับความช่วยเหลืออย่างดีของน้องสาวและแองเจิลมันก็ทำให้เขาสามารถเอาชนะสิ่งที่เรียกว่าสัตว์นักล่าได้ แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.0 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ